สวัสดีค่ะ Pktt Family วันนี้ก็ตามปกคลิปกับของ ตามชื่อคลิปนะคะ วันนี้เราจะมารีวิว ไอติม Magnum กันที่มันเคยฮิตไปแล้วนะคะ นี่ เขาบอกว่ามันแกะยากนะคะ แกะยากยังไง เดี๋ยวเรามาลองกินกันนะคะ เขามีบอกวิธีแกะอยู่ตรงนี้ นี่เดี๋ยวเราจะอ่านก่อนนะ เขาบอกว่า Spoon is under the lid. Open the lock on the side and lift
เอ้าเก็อีนะทำไมอ่ะ
it up. Press the dome to crack the chocolate. โอเค เราต้องเปิดตรงนี้ก่อนนะคะ อ๋อ แกะไม่ออก
มาใช่ไหม
กดเข้าไปเหรอ ให้ทำไงอะ
น่าจะกดนะ
Spoon is under the lid แล้วเราจะแกะ lid ได้ไงเนี่ย
มาช่วย
ไม่ต้องจะทำเอง
มา
ออกไปไปกินของตัวเองนี่
กินขนมไปแล้ว
นี่ก็อด เราก็ต้องแกะตรงตัว M นี่นะ
กดเข้าไปหรือเปล่า
ได้แล้ว ถึงแล้ว
โหทั้งกล่อง ฝาเขาทำมาหมด
แล้วเราก็ ยกตรงนี้ขึ้นนะคะ ยกตรงนี้ขึ้นนะ ยกขึ้นอย่างนี้นะคะ นี่เราจะเจอช้อนค่ะ
หยิบช้อน
อันนี้ chocolate ยัง
อย่าง
chocolate ยัง
เอาไว้เลย
ดูดิอ่านกัน ยังไม่ใช่ chocolate นะคะ ถ้าเราเปิดตรงนี้นะ นี่เราก็จะแกะตรงนี้นะคะ
เป็นฝาใช่ไหม
ใช่แกะเป็นฝาขึ้นมาอ่ะจะไอติมมา press to crack เขาให้กดตรงนี้นะคะ
พังไป
อ๋อ ให้ตดตรงนี้ลงไปเพื่อที่ให้ chocolate แผ่นไอติมมันแตก เฮ้ย แต่มันเป็น pop it เฮ้ยฟินดี
วินเอ้าเลอะแล้วเจ๊โทรศัพท์เจ๊
เฮ้ย
วิน
นี่มันอร่อยมันละลายอ่ะ โอเค นี่เป็นไอติมนะคะ นี่เดี๋ยวเราจะเจาะลงไป
ลูกขมๆอ่ะ
เป็นไอติมนะ เดี๋ยวเรามา ชิมกัน นี่
งั้นถ้าเอาวันนั้นขึ้นมามือจะไม่แตก อร่อยปะ
อร่อย
ชอบปะ
หน้า chocolate เนี่ยขมๆ หวานหวาน
คุณครูหวานๆนี่คือไงล่ะ
ไอติมไม่ค่อยหวานเท่าไหร่
ก็มันเป็นไอติม vanilla นี่
อร่อยเลยนะคะ แต่ชอบอันนี้มากที่สุด
บ๊อบอิดชัดๆใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวไปล้างให้
โอเคนะคะ ก็ถือว่าอร่อยมากๆเลยนะคะ ถ้วยละ60 บาท
เพลงหน่อย
มันก็อร่อยดีนะคะ
สมราคาไหม สมราคาไหม
แพงไปหน่อย อร่อยดี หน้า chocolate อร่อยมาก
หรอ ชอบปะ ใจปะ
อร่อยดี
เออไม่แน่ ไม่ยิงกูยิงหรอ
อร่อยมากๆ หาของหวานต้อง love สายฟิตเจ็ต ต้อง love
โหฟินมากเลยอะเนาะ
โอเค บ๊ายบาย